สวัสดีครับคุณผู้ชม Sport Club สำหรับคนรักกีฬาก็กลับมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลไทยกันอีกสักคลิปนะครับแหมฟุตบอลโลกจบไปแล้วควันหลงของฟุตบอลโลกก็ผ่านไปแล้วตอนนี้มาให้กำลังใจทีมชาติไทยในศึกชิงแชมป์อาเซียนหรือว่า เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric ครับแหมเปลี่ยนชื่อกันใหม่แบบนี้อาจจะยังไม่คล่องปากเท่าไหร่แต่ว่าผลงานของทีมชาติไทยก็ยังเป็นเรื่องที่น่าติดตามกันอยู่เช่นเคยครับเกมนี้ครับเป็นเกมเปิดสนามของทีมชาติไทยนะครับในศึกชิงแชมป์อาเซียนพบกับบรูไนครับเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับก่อนเกมครับแน่นอนมีดราม่าอีกแล้วครับเพราะว่าไม่มีการถ่ายทอดสดให้กับแฟนบอลได้รับชมกันเหมือนอย่างที่ผ่านมาเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันเหมือนว่าเหมือนกับที่ผ่านมาก็คือไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดผ่านทางฟรีทีวีเหมือนอย่างเช่นเคยก็ครั้งนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ชมกันก็คือสองจุดเท่านั้นก็คือในสเตเดียมวันซึ่งทางบอริกเนี่ยก็จัดงานขึ้นมาแล้วก็ให้แฟนบอลได้เข้าไปเชียร์กันที่สเตเดียมวันอีกจุดหนึ่งก็คือที่แพทสเตเดียมครับมาดามแป้งในฐานะผู้จัดการทีมชาติก็จับมือกับบอริกมีการถ่ายทอดสดผ่านจอยักษ์เหมือนกันก็เป็นการรับสัญญาณออนไลน์แล้วก็มีทีมพากย์ไปนั่งพากย์แฟนบอลก็ไปนั่งรับชมกันครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าฟุตบอลไทยทำไมถึงไม่มีใครที่จะซื้อลิขสิทธิ์มาเข้าใจนะครับว่าลิขสิทธิ์ของฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงแต่หลายๆครั้งที่ผ่านมาฟรีทีวีต่างๆที่ซื้อไปก็เรตติ้งก็เป็นที่น่าพอใจนะครับน่าแปลกใจครับทำไมครั้งนี้ถึงไม่มีการซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดให้ชมกันขนาดฟุตบอลโลกยังสามารถถ่ายทอดสดให้แฟนบอลไทยได้ชมกันได้นะครับแต่ว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนที่ทีมชาติไทยเนี่ยลงแข่งขันกลับไม่มีใครซื้อลิขสิทธิ์แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็รับชมกันผ่านทางช่องทางธรรมชาติแล้วกันผมก็เป็นคนหนึ่งแล้วครับที่รับชมผ่านทางช่องทางธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นผลงานของทีมชาติไทยเกมนี้ก็ต้องบอกว่าประเดิมสนามได้อย่างสวยหรูเลยทีเดียวครับเพราะว่าถล่มมาชนะบรูไนไป ห้าประตูต่อศูนย์มาว่ากันถึงรูปเกมในเกมนี้ครับเกมนี้มาโน่โพกิ้งครับกุนซือทีมชาติไทยเนี่ยส่งตัวผู้เล่นเรียกว่าดีที่สุดของทีมชาติไทยในครั้งนี้นะครับเป็นผู้เล่นที่เพิ่งถล่มเอาชนะเมียนมามาหกประตูต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาครับเกมนี้ผู้เล่นสิบเอ็ดตัวจริงนี่ก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูครับกิติพงษ์ภูแถวเชือกกองหลังสี่คนพรรษาเหวิบูลย์กฤษดากาแมนสุพนันท์บุรีรัตน์แล้วก็ศศลักษณ์ไหประคนเล่นเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนกองกลางครับธีราทรบุญมาทันจับคู่กับสารัชอยู่เย็นในการคุมแดนกลางแล้วก็ทั้งซ้ายและขวาก็มีเอกนิษฐ์ปัญญาบดินทร์ผาลาอดิศักดิ์ไกรสอนและธีรศิลป์แดงดาเป็นคู่กองหน้าครับเริ่มเกมครับทีมชาติไทยเนี่ยก็บุกเข้าใส่ครับเกมนี้ถือว่าในครึ่งเวลาแรกก็ทางบรูไนเนี่ยก็ เน้นตั้งรับอย่างเดียวครับแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ย ทำเกมบุกแล้วก็จังหวะมันเฉียดไปเฉียดมาจนกระทั่งนาทีที่ สิบเก้า ครับทีมชาติไทยก็ได้ประตูขึ้นนำจากจังหวะที่ธีราทรบุญมาทันเนี่ยก็ยกบอลข้ามแนวรับของบรูไนไปให้กับธีรศิลป์แดงดาผ่านเข้ากลางแล้วก็เป็นบดินทร์ผาลาครับวิ่งมาแปบอลเข้าไปอย่างสวยงามครับทำให้ทีมชาติไทยออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากนั้นครับทีมชาติไทยก็พยายามทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องแต่ว่าจังหวะสุดท้ายพื้นที่สุดท้ายของทีมชาติไทยยังไม่ค่อยดีนะครับทำให้เกมมันดูอึดอัดไปนิดนึงจนเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับนาทีที่ สี่สิบสี่ ครับทีมชาติไทยก็นำห่างเป็น สอง ประตูต่อศูนย์ครับเป็นจังหวะ connection ของธีราทรบุญมาทันกับธีรศิลป์ครับเพราะว่าคู่นี้เขาเล่นกันอย่างรู้ใจครับจังหวะที่ธีราทรเปิดบอลโค้งมาจากฝั่งซ้ายเข้าไปในเขตโทษแล้วก็เป็นธีรศิลป์แดงดาที่เทคตัวขึ้นโขกส่งบอลเข้าประตูไปแล้วก็เป็นประตูที่ ยี่สิบ ของธีรศิลป์ในการลงเล่นฟุตบอลรายการนี้ด้วยนะครับครึ่งหลังครับแฟนบอลก็คงอยากจะเห็นว่าเออทำไมมาโน่โพกิ้งเนี่ยถึงไม่ยอมขยับปรับเปลี่ยนอะไรสักทีจนครึ่งหลังครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นบ้างส่งพีรดลฉ่ำรัศมีลงมาส่งเจริญศักดิ์วงกรลงมาก็ทำให้เกมดูดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้สกอร์เพิ่มสักทีนะครับจนกระทั่งครับนาทีที่ หกสิบสี่ ครับทีมชาติไทยน่าจะได้ประตูที่สามจากจังหวะเปิดบอลของธีราทรบุญมาทันเปิดมุมทางฝั่งขวาเข้ามาในเขตโทษแล้วก็เป็นพรรษาเหมวิบูลย์ครับก้มมงจ่อๆครับแต่ว่าบอลไปตรงตัวผู้รักษาประตูของบรูไนแหมก็ถือว่าพลาดได้ประตูที่สามไปอย่างน่าเสียดายครับเกมทำท่าว่าจะจบแล้วก็มันดูอึดอัดเหลือเกินครับแต่ว่านาทีที่ แปดสิบแปด ครับก็ทีมชาติไทยได้ประตูที่สามจากการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นบรูไนครับยูรายูราโนสแล้วก็ทีมชาติไทยก็มาได้อีกสองประตูติดๆกันจากจังหวะที่สหรัฐไหประโคนครับโดนทำฟาวล์ในเขตโทษแล้วก็เป็นพีรดลฉ่ำรัศมีเนี่ยยิงเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยนำเป็น สี่ศูนย์ แล้วก็มาได้อีกประตูหนึ่งครับนาทีที่ เก้าสิบสาม ครับเป็นช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วพีรดลฉ่ำรัศมีได้บอลมาจากธีราทรบุญมาทันครับจ่ายมาแล้วก็แตะหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยขวาครับโอ้โหบอลพุ่งเสียบเสาสวยงามจริงๆครับลูกนี้ก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยก็เอาชนะไป ห้า ประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นเกมเปิดสนามที่น่าพอใจสำหรับทีมชาติไทยนะครับสามารถเก็บสามแต้มแรกได้สำเร็จครับมาดูประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ครับประเด็นแรกก็คือแผนการเล่น สี่ สี่ สอง ของมาโน่โพกิ้งใช้งานได้ดีครับปกติแล้วเราจะเห็นมาโน่เนี่ยถนัดใช้แผน สี่ สาม สาม แต่เมื่อจะต้องเจอกับคู่แข่งที่มาตั้งรับเป็นหลักทำให้มาโน่เปลี่ยนแผนไปใช้ สี่ สี่ สอง แล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ อีกประเด็นหนึ่งก็คือฟอร์มการเล่นของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยยังคงเหนือชั้นเสมอในยามเล่นระดับอาเซียนครับเกมนี้ธีรศิลป์ทำไปหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตู ส่งผลให้ธีรศิลป์ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ ประตูครับในฟุตบอลรายการนี้ และเป็นการตอกย้ำว่าเขา world class เสมอในระดับอาเซียน เกมนี้เราจะเห็นได้ว่าธีรศิลป์ไม่ต้องออกแรงอะไรมาก ใช้สมองเล่นเป็นหลักครับ แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ สิ่งที่น่าห่วงก็คือต้องระวังไม่ให้ธีรศิลป์ใช้ร่างกายมากเกินไป เพราะว่าหลังจากนี้เชื่อว่าคู่แข่งจะใช้เกมหนักเข้าต่อสู้กับทีมช้างศึก แล้วก็ทำให้ธีรศิลป์ต้องเจอกับเกมหนักๆ อาจจะส่งผลกระทบต่ออาการบาดเจ็บของธีรศิลป์ก็เป็นได้ครับ ประเด็นถัดมาก็คือฟอร์มการเล่นของธีราทรที่แสดงให้เห็นแล้วครับว่าการที่เขาขยับมาเล่นแดนกลางเนี่ยเขาใช้ทักษะความเหนือชั้นในการที่ไปเล่นต่างแดนมาเนี่ยจ่ายบอลได้อย่างเฉียบคม ลูกเปิดลูกยิงของธีราทรเนี่ยถือว่าไว้ใจได้ทีเดียวครับ สมแล้วครับที่เกมนี้ได้ Man of the Match ไปครองครับ อีกประเด็นหนึ่งครับ การจบสกอร์ที่ยังดูไม่เฉียบขาดของทีมชาติไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับทีมชาติไทยครับ แม้ว่าเกมนี้ทีมชาติไทยจะเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อศูนย์ แต่ถ้าเกิดเราดูภาพรวมของเกมนะครับตลอด เก้าสิบ นาทีทีมชาติไทยเนี่ยมีจังหวะการจบสกอร์เนี่ยเกินกว่า สิบ ครั้งแน่นอน แต่สามารถเปลี่ยนมาเป็นประตูได้เพียง ห้า ประตูเท่านั้น เรื่องนี้ก็คงต้องเป็นเรื่องที่ทีมงานจะต้องไปเร่งปรับปรุงกันอย่างแน่นอนครับ อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือฟอร์มการเล่นของพีรดลฉ่ำรัศมีครับ ลงสนามมาเพียงแค่ สิบ นาทีแต่ยิงไป สอง ประตูครับ ประตูแรกก็มาจากจุดโทษอีกหนึ่งประตูก็คือลูกยิงไกล ปกติทีมชาติไทยเนี่ยก็จะหานักเตะที่ยิงไกลได้น้อยมากๆ ที่เห็นในตอนนี้ก็จะมีแค่สารัชอยู่เย็นครับที่สามารถยิงประตูจากแถวสองได้อย่างยอดเยี่ยม อีกคนก็คือพีรดลเนี่ยครับที่จะเป็นอาวุธใหม่ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยครับ และนี่ก็คือผลงานการประเดิมสนามในศึกชิงแชมป์อาเซียนของทีมชาติไทยที่เอาชนะบรูไนไป ห้า ประตูต่อศูนย์ และก็ห้าประเด็นที่น่าสนใจในเกมนี้ครับ สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะต่อไปจะพบกับฟิลิปปินส์ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ เตะกันที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตครับ ในเวลา หนึ่งทุ่มครึ่ง สำหรับแฟนบอลที่สนใจก็ไปร่วมให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันได้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ